เขาคนนั้นยังเข้ามาส่องหรือติดตามดูความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณหรือไม่ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์นะ จะมี ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ดูเหมือนว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทั้งคุณและเขาจบแยกย้ายกันไป ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี friendly เพราะฉะนั้นในชีวิตของเขาจึงมักจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุย อยากจะมาสานสัมพันธ์กับเขานะคะ บางกรณีนะชามองเห็นว่าเขาอาจจะมีการไปลองเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ แต่บางกรณีเขาอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเปิดใจ แต่มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะณชามองว่าเขาอาจจะมีคุยแก้เบื่อแก้เหงาบ้าง แต่ว่าก็ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็ยังมีความมั่นใจ มีความเหมือนเขาเรียกว่าภูมิใจในตัวเองอะที่แบบว่าอยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะ มีแต่คนแบบอยากจะเข้าหาเขา มีแต่คนอยากคุยกับเขา มองว่า energy ของเขาในตอนนี้โดยรวมแล้วยังมีความสุขกับการที่เป็นโสด แต่เป็นการโสดแบบมีคนคุยนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะชารู้สึกว่าเขาก็ยังมีความแบบลังเลจริงๆอะว่า เอ๊ะ เขาพร้อมหรือยังนะคะ พร้อมหรือยังที่อยากจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาแบบจริงๆจังๆ ในด้านของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้จะไม่ได้คุยกันนะคะ และดูเขาก็เหมือนฮอตเหลือเกิน มีคนเข้าหาเยอะ แต่ว่าคนที่เข้าหาเขาเหล่านั้นน่ะ มันยังไม่ถูกใจไง นะคะ มาตรฐานที่คุณทำไว้นะคะ มาตรฐานที่คุณทำไว้อะสูงมากนะ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนตอนที่คบกันนะ เขารู้สึกว่าเคมีมันตรงกันน่ะ คุณก็เป็นคนที่แบบเหมือนเข้าอกเข้าใจเขาในหลาย ๆ เรื่องมันคลิกกันไปซะทุกเรื่องเลย พอเขากับคุณจบกันแล้วเขาก็ไปลองคุยกับคนใหม่ ๆ กลายเป็นว่ามาตรฐานที่คุณทำไว้มันสูง คนที่เข้ามาใหม่ ๆ เหล่านี้ยังไม่ถูกใจ ยังไม่พอใจ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความคาดหวังสูงจนเกินมาตรฐานของตัวเขาเองก็เป็นไปได้ ณชาก็เลยรู้สึกว่าช่วงแรกของการที่เขากับคุณห่างกันไป เขามีความสุขดีกับการได้ไปใช้ชีวิตอิสระ แต่พอยิ่งนานวันอ่ะ เขาพยายามที่จะลองเปิดใจละ พยายามที่จะคุยละ แต่กลายเป็นว่าคนเหล่ายังไม่มีใครที่ทำได้เท่าคุณ มันก็เลยทำให้เขาเริ่มที่จะมาคิดถึงคุณ และ energy ของการคิดถึงอ่ะนะชาก็เห็นคนคนนี้นะคะ จะมีความอีโก้ มีความเย่อหยิ่ง แต่เขาก็มีการเข้ามาสอดส่อง เข้ามาติดตามดูคุณนะคะ เหมือนกับว่าพอความสัมพันธ์ที่เขาไปลองคุยกับคนใหม่ๆแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด เขาเลยเริ่มที่จะย้อนกลับมานึกถึงคุณนั่นเองนะคะณชาขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะว่า แล้วในสถานการณ์ตอนนี้ที่เขาเริ่มคิดถึงเรา แล้วก็มีการเข้ามาสอดส่องเนี่ย เขามีแนวโน้มไหมที่อยากจะทักมา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าเขายังไปไม่สุด เขายังมีแบบอาการแบบว่าจะเดินหน้าก็ห่วงหลัง เข้ามาส่องเข้ามาติดตามนะ จะไปข้างหน้าก็ยังห่วงคนข้างหลังอยู่ ไพ่ใบนี้บอกว่าอีโก้จัด อยากทักมามาก ติดอีโก้เหลือเกิน สามถ้วยยังอยากที่จะมีคุณในชีวิตนะ คือไม่เป็นแฟนอะก็ขอเป็นเพื่อนได้ไหมอะสองถ้วยยังรักคุณ คุณกับเขายังใจตรงกันนะ คุณรู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกอย่างนั้นสามเหรียญโอเค พลังงานของไพ่ดีมากๆเลย คนอีโก้คนนี้นะคะ เหมือนจะไปจากคุณแต่ยังไปไม่สุดนะคะ ยังแอบหันกลับมาอยู่ และยังเสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังเสียดายความสัมพันธ์ เพราะเขามองว่าคุณกับเขามันเข้ากันดีในหลาย ๆ เรื่อง เป็นความรักที่ลงตัวนะคะ แล้วก็กิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เขาชอบคุณก็ชอบเหมือนกันอะสองถ้วยคู่รักนะคะ ยังรักคุณ และสามเหรียญยังอยากที่จะกลับมาแก้ไขปัญหา แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาร่วมสานต่อโปรเจกต์นี้นะคะ จริงๆสองถ้วยสามเหรียญสามถ้วยนี้เป็นไพ่ที่แบบเหมือนนอกจากจะหมายถึงการกลับมาซ่อมแซม แล้วก็ สานสัมพันธ์ต่อแล้วอาจจะหมายถึงการวางแผนในอนาคตมองไปถึงการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ การทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะน่าจะว่าคนอีโก้คนนี้อยากทักมามาก เดี๋ยวอาจจะมีคนกลางนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งที่คุณกับเขารู้จักกันอะนะเชื่อมโยงให้พวกคุณได้เป็นกาวใจให้พวกคุณได้มาคุยกัน หรืออาจจะมีกิจกรรมบางอย่างอาจจะมีงานหรือมีกิจกรรมบางอย่างโปรเจกต์บางอย่าง ที่เป็นตัวเชื่อมทำให้พวกคุณกับเขาได้กลับมาคุยกัน เพราะจะให้เขาทักมาตรงๆอ่ะเขากลัวเสียหน้า อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างอ่ะที่มาเป็นตัวเชื่อมนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ